บ่ยอมขึ้นมาสูงมา ปลานิลสูงตัวใหญ่เติบอยู่ ถืกบ่บาดนี้ โอ้ย ติดง่าบักขามไหม ปลาค่อ คือบ่ไปวะ ลูกดอกมันคาง่าบักขาม โอ้โห ตัวบักนี้ ปลานิล หางเอ้ย ยิงไปแล้วขึ้นนะ บ่ยอมขึ้นมาสูงมา ปลานิลสูงตัวใหญ่เติบอยู่ ถืกบ่บาดนี้ นั่นละ ถืกแล้ว ตัวงามอยู่ ดึงแล้ว ดึงแล้ว ดึงไปแล้ว ถืกได้เนาะ ถืกดีบ่เนาะ ถืกใส่ปะ โอ้ ปืนตก อย่าหลุดนะ โอ้ย คาหญ้าแล้ว ปลาหลุดซ้ำเนาะ หลุดก่อนซะเนาะ คาแต่หญ้าบัดนี้ ขึ้นมา เห็นแต่โดนแล้วครับปลาตัวนี้ ตั้งแต่ม่วนเก็บสายบ่ทันแล้วพุ้น ฟ้าวเก็บสายฟ้าวขึ้นยาง นี่ ถืกดีปะวะ โอ้ย อยู่ลึกครับ เฮ้ย นี่ครับ แต้มแรกกันมาแล้ว พลาดเกือบบ่ถืก <laughs> ถืกท้องครับ เผื่อหลายโพด มันมาแล้วครับ แต้มแรก ตามเบิ่งต่อครับ ฝนยังบ่ทันมา พุ้น ลอยอยู่ไกลๆ พุ้น ครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้ก็คือสิเบิดเวลาแล้วครับ ปลาก็บ่ลอย ตัวใหญ่นะ <coughs> ปลาตัวใหญ่มันบ่ลอย ก็ยังโชคดีที่ได้ตัวหนึ่งอยู่เนาะ ก็มาเบิ่งแต้ม มาเบิ่งผลงานกันครับ ผลงานกับนี่ ตัวนี้ครับ ปลาตัวเดียว ยังวะ มืดใช่ปะ ไม้เซลฟี่ก็ล้ม โอ้ย มันล้มๆ นึง นี่ครับ ได้ตัวส่ำนี้ละ ตัวเดียว ค่ะ ยังดีที่มีแต้ม ไม้เซลฟี่มันหลวมเลยครับ ซื้อมาใหม่ก็ยังหลวมอยู่ มาบวกกับมือสั่นๆนี่ มันก็ดิ้นเลย ภาพมันก็ดิ้นเลย นะครับ ก็ฝนก็สิตกมาแล้วครับ พุ้นครับ มืดมาทั่วเลย นี่ผมใส่โทรศัพท์ปิดคลิปแล้วครับ เพราะว่าผมเก็บกล้องละครับ มืดมาเบิดเลย ทั้งหัวนี่ก็มืดมาเลยครับ ครับ ก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อ ก็บ่ค่อยได้ออกมาเฮ็ดคลิป ก็ยังบ่เหี่ยวก็ดีอยู่ครับ มันบ่พ้อปลาตัวใหญ่ ปลาค่อก็บ่ลอย มือสั่นก็ขออภัยด้วยครับเด้อ ไม้เซลฟี่ก็หลวมครับ ดิ้นได้ ไขน็อตล็อกจนแน่นแล้ว มันก็ยังดิ้นได้อยู่ ยังหลวมอยู่ เดี๋ยวสิได้หาหยังรองดีๆก่อน ครับ ก็ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ